อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ใบทองนะครับถอยมาถอย มาเว้นนะ มาพี่ปะ เว้น เว้นนะ มา มาถอยไป ถอยไป เอาสวัสดีครับก่อนสวย สวัสดีครับก่อน ครับสวย ครับสวย นี่ ถอยยกสูง ยกขาหน้าสูง ยกขาหน้าสูง มาทวนความจำหน่อยนะครับวันนี้ถอย มา มาทวนความจำพี่ใบทองก่อนนะครับวันนี้ก็ มา ถอย ถอยยกสูง ถอยยกขาหน้าสูง ไหนไหมยกขึ้นสูง สูงเลย ยกขึ้นสูงดิยกขึ้นสูงสองขา สองขาขึ้นสูง สูงเลย สูงเลยสูง สูงเลย สูง สูงนั่น สูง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  ตาม นี่ครับ มา มา เบนนะ มา นี่ ยกขาหน้าแล้วนะครับผม ตอนที่ เต้นหน่อยเร็วเต้น เต้นอ่ะเต้น เต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะ เต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้น เต้นอ่ะเต้นเลยเต้นดิ เต้นอ่ะ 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 เต้นอ่ะยกสูง ถอยถอยถอย ถอย ยกสูง ยกขายกขา ยกขา action บนสูง บนสูง กันไหนบนสูง สูง สูงสูง สูง ยกขาหน้าสูง สูง สูงนั่น สูง นี่นะครับสวัสดีครับก่อนสวย สวัสดีครับ ทอง วันนี้ก็พาพี่ใบทองมายืดเส้นยืดสายนะครับนานๆจะได้ออก ร่างกำลังกายสักทีถอย ถอย ถอย ถอยยกไม้ ยกไม้นะเด้อ สูง ยกสูง ยกดีๆสองขาสูง สองขาสูงหน่อยโชว์สวยสูง สูง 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 จำ ต้องให้รางวัลนะครับ ถ่ายเองทำเอง สั่งเองครับมาไหมนะ นอนลง นอนลงเร็ว action หน่อยนอนลง อันนี้ก็จะให้นอนลง action นะครับ action หน่อยเร็วสูง action สูง ยก action สูง ยก ห้าสูง สูงกี่ action สูง สูงเข้า สูง ถอย ครับไม่เอาดีๆหน่อย ยกนอนลง นอนลง ยกสูง ยกสูงสูงเลย ยกขึ้นสูง สูงมาสูง เฮาสูง สูงนะสูง สูงสูง ก็อ้วนหน่อยนะครับผมอ้วนแล้วก็ ไอ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ ทำตัว ทำอะไรก็ลำบากนะครับหนักตัวนะครับช่วงนี้พี่ใบทองไม่คล่องแคล่วเลยนะครับ มา เห็นนะ มา ถ่ายพาออกเดินกำลังกาย ถอย ถอยเร็วถอย ถอย มา มา ถอยมา เอานิ่งเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อย เต้นหน่อยเต้นหน่อยยกหัวดีๆค่อยๆขี่ ยกยกยก สวยๆสวยๆรอๆยกสวยขาด้วยขาเอายกสวยสวย ถอยถอยสวย สวย สวย ยกซ้ายยกซ้ายค่อย ถอย เอา ยกขาหน้าด้วยยกขาหน้า เอานิ่ง ยกขาหน้าก่อนยกขาหน้าสูง ยกขึ้นสูง แม่ยกขึ้นสูง สูงยกไม้ยกลืมยังยกสูง สูงสูง สวัสดีครับก่อนสวย มา มา ก็ ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อย คล่องอะไรหรอกครับผมเพราะว่าก็ช้างไม่เคยได้ แสดงหรือว่าได้ทำทุกวันนะครับก็นานๆครั้งที่จะ มาให้ทำแบบนี้นะครับก็ฝึกไว้นะครับผมฝึกไว้เผื่อวันใดวันหนึ่ง ได้ออกงานเพื่อที่จะ ไปหารายได้เพื่อที่เจ้าภาพจะจ้างงาน ไปหารายได้ มา ค่าอาหาร ของเขานะครับ มา ครับ ก็ ฝึกไว้นะครับฝึก ทวนความจำ ให้พี่ใบทองนะครับ อายุ10 ขวบแล้วนะครับผมก็10เพิ่งจะ10 ขวบเลยเนี่ยครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนานๆทีนะครับที่จะได้เห็นพี่ใบทองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ น้องออมทองก็ป่วยไม่สบายก็ดูแลน้องก่อนนะครับดูแลน้อง พี่ก็ดูแลเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปพี่ใบทองให้ชม นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือพี่ใบทองกินนะครับ จาก เคยเป็นช้างที่ บ่อยๆเหมือนน้องออมทองนะครับไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่บ่อย ก็ ตอนนี้ก็คืออยู่ช่วงโตเป็นหนุ่มแล้ว พี่ใบทองก็ กินไม่เลือกเลยนะครับผม อ้าว ปะ กล้วย ปะ นี่ผมก็จะพาเดิน เพราะว่าช่วงนี้เป็น หนาวนะครับมา หนาวนะครับอากาศหนาวอากาศเย็นก็ <coughs> เดินยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายให้เขาผ่อนคลายด้วยนะครับเห็นไหม แกไหนมา เพราะว่าให้เขาผูกไว้นานๆก็เขาก็จะเส้นยึดเส้นอะไรนะครับผมก็ให้เขายืดเดินได้เดิน ออกกำลังกายโชว์ความหล่อ ด้วยนะครับผมโชว์ความหล่อ ของ พี่ใบทองด้วยนะครับ ตัดงาไปแล้วก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ ตัดงาไปแล้ว ก็ยังหล่อ ยังเท่เหมือนเดิม ไปไหน กินนะ มา มา บรรยากาศยามเย็นนะครับ วันใหญ่ดอก วันใหญ่ซ้ำว่า อาเบลลี่แต่จงดอก มา เนี่ยคือมี FC นะครับมี FC สมพรกับน้องเกมนะครับมาดูช้าง นะครับมาดูใบทอง อย่า ทักทายอย่าทักทาย <laughs> ทักทายพี่พรหน่อยกับพี่จิม นะครับ
รถบางตาเขาบึ้งมึงไง คนติดตามไหม โทรอะไร
เออนะ
เดี๋ยวเอาทักทาย
เออนะ มา
เขาบึ้งช่องมึงชื่อมึงเลย
แม่นบ่ FC บ่
ที่มึง
เอ้ย
โดนซิ่งกัน
เอ้ย
เขาเป็นโทรเลย
แม่นบ่
โทร
อันนี้ก็ได้เวลาเอาไปพักผ่อนแล้วนะครับพักผ่อนเดินพักผ่อน ตามสบาย นะครับไปได้เนี่ย เรื่องยังก็พอแล้ว มา กอดไม่เป็นอันนี้ยังไม่ได้ฝึก โชว์ใหญ่บ่ฝนใหญ่บ่ใหญ่กว่าเก่าบ่ ฮะ นี่นะ ย่อยอยู่แต่ก่อนบางตอนย่อยนี่ อ้วนกว่านี้ อันนี้เจ้าย่อยนี่ มา ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับ ดูท่าเดิน slow motion บรรยากาศ ตรงนี้ก็คือเป็นที่นอนของเขานะครับที่นอนที่พักของเขาตรงนี้ก็คือ ที่เขียนป้ายไว้นะครับมา เขียนป้ายไว้ก็คือห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับอันตรายครับ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่นี่ก็ <coughs> เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ที่ก็มาถ่ายรูปห่างๆได้นะครับ อันนี้ได้เวลา ไปเอาสับปะรดนะครับ เอาสับปะรดมา กินนะครับหอบเอา มาดูนะครับพี่ใบทองหอบสับปะรดประทานนะ หอบดิ ถึงเวลาเขาก็รู้เลยนะครับ โอ้ย นะครับงาสั้นนะครับหอบไม่ค่อยได้เยอะนะครับ มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะหันหน้ามา หันหน้ามา ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจ ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ จะถ่าย สืบทอด ประวัติการเลี้ยงช้างตำนานของช้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ